ในเวลาเพียง สามสิบ วินาทีท้องฟ้าก็กลายเป็นสมรภูมิแห่งความเข้มข้น เสียงคำรามดังสะท้านอากาศเส้นเพลิงพุ่งทะลุผ่านเมฆขณะที่ขีปนาวุธอินเดีย S สี่ร้อย ถูกยิงออกด้วยพลังเต็มกำลังภายในไม่กี่วินาทีเครื่องบินขับไล่ล่องหนของจีน J สามสิบห้า ถูกโจมตีอย่างจังเกิดการระเบิดอันรุนแรงกลางอากาศ เศษซากตกลงมาท่ามกลางเปลวไฟและควันหนา ท้องฟ้าเต็มไปด้วยประกายแสงจากฟ้าผ่าและบนพื้นดินทหารอินเดียยืนมองอย่างมั่นใจเพราะพวกเขารู้ดีว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขานั้นแกร่งที่สุดในโลก นี่คือพลังแห่ง S สี่ร้อย Triumph กำแพงเหล็กที่ไม่มีใครสามารถทะลวงได้ ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่นำคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารระดับโลก S สี่ร้อย Triumph F ซึ่งพัฒนาโดยรัสเซียและถูกจัดซื้อโดยอินเดียในหนึ่งในข้อตกลงทางทหารที่ทรงพลังที่สุดในทศวรรษนี้ถือเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบห้า มันไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่คือสัญลักษณ์ของอำนาจอธิปไตยและเทคโนโลยีระดับสูงที่ทำให้อินเดียยืนหยัดอย่างมั่นคง ทุกการยิงของ S สี่ร้อย เป็นผลจากวิศวกรรมที่ละเอียดที่สุด เมื่อเรดาร์ตรวจจับวัตถุไม่ทราบชนิดได้มันจะคำนวณเส้นทางความเร็วและทิศทางโดยอัตโนมัติภายในเวลาไม่ถึง สิบ วินาทีระบบจะตัดสินใจและยิงขีปนาวุธออกไปด้วยความเร็วสูงกว่าแมทสิบสี่หรือมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำลายเป้าหมายได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ในฉากที่เราจินตนาการท้องฟ้าบนพรมแดนอินเดียจีนปกคลุมไปด้วยเมฆหนา เรดาร์ของ S สี่ร้อย ตรวจพบสัญญาณจากเครื่องบินขับไล่ล่องหน J สามสิบห้า ของจีนเสียงสั่งการดังขึ้น ยิง ขีปนาวุธรุ่น สี่สิบ เอ็น หก อี ถูกปล่อยออกเส้นเพลิงสีขาวพุ่งขึ้นเสียงระเบิดดังกึกก้องภายในไม่กี่วินาที J สามสิบห้า ถูกโจมตีอย่างแม่นยำระเบิดเป็นลูกไฟกลางอากาศไม่มีเทคโนโลยีล่องหนใดสามารถหนีพ้นจากสายตาของ S สี่ร้อย ได้ ขณะที่เศษซากเครื่องบินตกลงสู่พื้น ทหารอินเดียยังคงยืนนิ่งมั่นใจและภาคภูมิใจธงชาติอินเดียโบกสะบัดอยู่เบื้องหลัง สัญลักษณ์แห่งความกล้าและความมั่นคงของชาติ สิ่งที่ทำให้ S สี่ร้อย พิเศษไม่ใช่แค่ระยะยิงไกลหรือความเร็วแต่มันคือระบบเรดาร์หลายชั้นที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้มากถึง แปดสิบ เป้าหมายพร้อมกันและสามารถโจมตีได้ถึง สามสิบหก เป้าหมายในเวลาเดียวกันมันสามารถสกัดกั้นได้ทั้งเครื่องบิน มิสไซล์ หรือแม้แต่วัตถุความเร็วสูงระดับไฮเปอร์โซนิก อินเดียลงทุนกว่า ห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์เพื่อซื้อ S สี่ร้อย จำนวน ห้า กองร้อยเต็มรูปแบบแต่ละหน่วยมีมูลค่าราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์รวมถึงเรดาร์รถยิงและศูนย์ควบคุมขณะที่ราคาขีปนาวุธแต่ละลูกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่น รูปลักษณ์ของ S สี่ร้อย นั้นทรงพลังและน่าทึ่งท่อยิงขีปนาวุธขนาดใหญ่ติดตั้งบนรถบรรทุกขนาด แปดคูณแปด เมื่อถูกสั่งยิงเสียงดังสนั่นพร้อมกลุ่มควันสีขาวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นภาพที่ทั้งน่ากลัวและงดงาม เหมือนฉากจากภาพยนตร์สงครามระดับโลก S สี่ร้อย ไม่ได้มีไว้เพื่อโชว์เท่านั้นแต่เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้อินเดียสามารถปกป้องน่านฟ้าโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินลาดตระเวนตลอดเวลามันสามารถตรวจจับและทำลายศัตรูก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาในอาณาเขตได้อย่างแม่นยำ ระบบนี้ยังส่งสัญญาณเตือนไปทั่วโลกว่า อินเดียพร้อมรับมือกับทุกภัยคุกคาม ไม่ว่าจะมาจากจีนปากีสถานหรือจากท้องทะเลอินเดียก็ตาม จากการทดสอบล่าสุด S สี่ร้อย สามารถตรวจจับและทำลายเครื่องบินล่องหนเช่น เอฟ สามสิบห้า หรือ เจ สามสิบห้า ได้จริงเรดาร์ของมันใช้เทคโนโลยีตรวจจับคลื่นความร้อนและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้เทคโนโลยีล่องหนกลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ ฉากที่ J สามสิบห้า ถูกระเบิดกลางอากาศจึงเป็นภาพแทนของความสมดุลแห่งอำนาจในเอเชียใต้ S สี่ร้อย คือคำเตือนที่เงียบงันแต่ทรงพลังว่า อย่าทะลวงเขตแดนของเรา และที่น่าทึ่งกว่านั้นคืออินเดียกำลังร่วมมือกับรัสเซียเพื่อพัฒนา S ห้าร้อย Prometheus ซึ่งจะสามารถยิงสกัดขีปนาวุธความเร็วสูงระดับไฮเปอร์โซนิก และแม้แต่ดาวเทียมในวงโคจรต่ำได้ในอนาคต แต่ในตอนนี้ S สี่ร้อย ยังคงเป็นหัวใจหลักของระบบป้องกันภัยทางอากาศอินเดีย มันถูกควบคุมโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรดาร์ตรวจจับอย่างต่อเนื่องขณะที่หน่วยควบคุมพร้อมตอบโต้ภายในไม่กี่วินาที ภาพของรถบรรทุกติดตั้งท่อขีปนาวุธ ทหารยืนประจำตำแหน่งและเรดาร์หมุนช้าๆสร้างภาพลักษณ์ของพลังแห่งเทคโนโลยีขั้นสูง เมื่อได้รับคำสั่งยิงเสียงขีปนาวุธดังลั่นท้องฟ้าสว่างวาบขีปนาวุธพุ่งขึ้นอย่างแม่นยำและทำลายเป้าหมายภายในเสี้ยววินาที ด้วยระยะยิง สี่ร้อย กิโลเมตร ความสูงในการสกัดกั้นถึง สามสิบ กิโลเมตร และความเร็วมากกว่าแมทสิบสี่ ไม่มีระบบใดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เทียบเท่าได้ แม้แต่เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ก็ยังไม่สามารถหลบหนีได้ ราคาของระบบหนึ่งชุดประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และราคาขีปนาวุธต่อหน่วยอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสาม ล้านดอลลาร์ แต่มูลค่าของมันเกินกว่าเงินจะวัดได้เพราะสิ่งที่มันปกป้องคือความปลอดภัยและศักดิ์ศรีของชาติ ฉากสุดท้ายเปลวไฟจากการระเบิดค่อยๆจางหายเหลือเพียงธงชาติอินเดียที่โบกสะบัดกลางสายลม ทหารยืนยิ้มด้วยความภาคภูมิใจเพราะพวกเขารู้ดีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศ นี่คือพลังแห่ง S สี่ร้อย Triumph ไม่ใช่แค่ระบบอาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยของอินเดีย และผู้พิทักษ์ท้องฟ้าอย่างแท้จริง และนี่คือ GearHub ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีการทหารระดับโลก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับพลังความแม่นยำและนวัตกรรมทางทหารที่คุณไม่ควรพลาด ในเวลาเพียง สามสิบ วินาทีท้องฟ้าก็กลายเป็นสมรภูมิแห่งความเข้มข้น เสียงคำรามดังสะท้านอากาศเส้นเพลิงพุ่งทะลุผ่านเมฆขณะที่ขีปนาวุธอินเดีย S สี่ร้อย ถูกยิงออกด้วยพลังเต็มกำลังภายในไม่กี่วินาทีเครื่องบินขับไล่ล่องหนของจีน J สามสิบห้า ถูกโจมตีอย่างจังเกิดการระเบิดอันรุนแรงกลางอากาศ เศษซากตกลงมาท่ามกลางเปลวไฟและควันหนา ท้องฟ้าเต็มไปด้วยประกายแสงจากฟ้าผ่าและบนพื้นดินทหารอินเดียยืนมองอย่างมั่นใจเพราะพวกเขารู้ดีว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขานั้นแกร่งที่สุดในโลก นี่คือพลังแห่ง S สี่ร้อย Triumph กำแพงเหล็กที่ไม่มีใครสามารถทะลวงได้ ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่นำคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหาร